สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ overking tv ครับก็วันนี้ผมจะมาสอน hack นะครับเกม Block Story นะครับ นะ Block Story ผมใช้จะเป็น Block Story Premium นะครับผมหาโหลดจากแอป เอ่อที่ชื่อว่า เอ พี พี วี เอ็น นะครับที่มันจะ hack เพชรให้เลยนะครับโอเค เราจะกดเข้าไปเล่นกันก่อนนะ อันนี้คืออาณาจักรที่ผมสร้างนะครับหรือว่าเป็นโลกนั่นเองนะกดเข้าไปนะครับ อันนี้คือตัวละครที่ผมสร้างนะครับดูดูเดี๋ยวโอเคช่างมันโลกชื่อว่าภูรินะครับ ส่วนชื่อส่วนชื่อตัวละครชื่อว่าภูรินะครับ นะมีคำใบ้บอกด้วยนะเกมนี้ใครยังไม่รู้จักนะครับช่างแม่งกูไม่อธิบายมาก นะครับ ฮัลโหล โอเค นี่นี่คือตัวผม อันนี้อย่าหาว่าผมอ่า หาว่าผมเล่นนะอันนี้กูคือกู hack ไอสัตว์ <laughs> อันนี้คือกู hack ไอชิบหายนะครับ สังเกตจากเอ่อเลือดของมังกรผมได้นะ King of World ครับนี่ดูดีครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเอาเลือดโชว์ก็ได้มึงไม่ต้องเอาหน้าที่ไม่ใช่ไหมโอ้โหแม่ดูเลือดมีตั้งเอ่อสี่ล้านนะครับความจริงแล้วถึงสุดแม่งก็ไม่ถึงไม่ถึงแสนนะนะก็ห้าสิบนะ ให้ตันมาแล้วนะครับส่วนเลือดตันของเรานี่ก็สองร้อยนะครับโอเค ก็ใช้ได้นะครับดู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 เลือดผมนี่เลือดผมมีจำนวนอ่ะ เท่าไหร่วะ กูดูไม่ออกใช่ไหมสามล้านนะโอเค เอ่อเอออันนี้อันนี้ก็สามล้านปะไม่รู้ ส่วนพลังโจมตีผมเก้าล้านนะ ใช่ปะวะ เอาเฮียเก้าแสนทั้งแม่ม นะครับ เดี๋ยวอันนี้การบินเร็วนะ มันจะบินเร็วก็ก็น่าจะบินเร็วมากอะเดี๋ยว โหยชิบหายไอสัตว์ The Flash The Flash มีจริงอุ้ย นับ นี่อะไรประมาณนี้ นะครับ โห นี่คือค่าประสบการณ์ไอ้เหี้ย มันเยอะสัตว์อะ ดู นะครับ อ่ะวิธี hack แล้วเดี๋ยวเราออกก่อนนะ เมนูหลักนะครับโอเค นะ อย่างแรกนะครับ เอ่อสามอันนี้สามารถ hack ได้เอ่อ hack ได้ใน ในแบบ Block Story ฟรีก็ใช้ได้นะครับให้คุณกดคลิกสร้างอาณาจักรนะครับอย่าใช้อาณาจักรอาณาจักรเดิมครับเดี๋ยวมันจะอันนี้นะครับปรับเป็นโหมดอะไรก็ได้นะครับถ้าคุณปรับถ้าคุณเป็นโหมดถ้าคุณเป็นแบบของฟรีนะครับใน Play Store ก็ปรับเป็นโหมดเรื่องราวก็ได้นะผมใช้เป็นโหมดเอ่อโหมดเรื่องราวแหละช่างแม่งเถอะนะครับกดถัดไปเลยครับ สร้างตัวละครใหม่นะครับเดี๋ยวเอาตัวละครเดิมนะครับ โอเคชื่อ Block Story แล้วแหละช่างแม่งเถอะไป คำใบ้ใหญ่จู่โจมเพชรเดี๋ยวกูจู่โจมให้ดูไอ้สัตว์ล้อเล่น อันนี้ผมจะ hack ให้ดูนี้จะสาธิตเฉยๆนะครับ ให้คุณลองไปหาวิธี hack เองนะ กระโดดไปรอบๆไอ้เหี้ยหาย กูเกิดไหนวะเนี่ย โอ้โห เกิดในถ้ำหมอไอ้สัตว์ กูหลอนนะเว้ยมึง โอเคนะครับ อย่างนี้นะ โอ้ย เปิด quest นะ ไม่สนแล้วอะไรคืออะไรนะ ดูเวลผมมีหนึ่งใช่ไหม เลือดผมมี เลือดผมมี อ่า หนึ่งร้อย มีหนึ่งร้อย ดาบผมโจมตีศูนย์ ไป แอปที่คุณต้องมีจะมีอะไรบ้างไปดูกันครับ อ่า ออกมาเลย เดี๋ยว มีมีแค่สองแอปนี้แหละครับ โอเคนะ ถ้าคุณเข้าไปที่ อี เอส ไฟ Apollo โรยเดี๋ยวเดี๋ยว เอาให้หมด นับ นะ ถ้าคุณกดเข้าที่ Android นะครับ เดี๋ยวมันอยู่หน้านี้ใช่ไหมตอนแรก คุณกดเลื่อนมาทางขวานะครับ ถ้าคุณเข้าไป Android Data นะครับ เข้า Block Story นะครับ เข้าไฟล์นะครับ เข้าอันนี้ปะอ่า นี่ไง ถ้าคุณเข้าอันแรกนะครับ ผมชื่อว่า Block Story ใช่ไหม เข้าไปเลย กดข้อความนะครับ กดแก้ไขบันทึก อี เอส นะครับ นี่อะไรประมาณนี้ นี่ครับ นะ นี่ ประมาณนี้ นี่ นี่ครับ อะไรประมาณนี้นะ เดี๋ยว มีอะไรอีกบ้าง เลเวล เลเวล ทางเลเวลศูนย์นะ ครับ ให้คุณกดสามจุดตรงนี้นะครับ กดไปเลย กดแก้ไขนะครับ อืม แบบนี้ อ่า เวลครับ เลเวล เลเวล เดี๋ยวขอเอาเลเวลก่อน อ่ะ เลเวลสัก อ่า สองร้อยนะ มันตันสองร้อยครับ ก็เอาสองร้อยนะครับ อันนี้คือไม่รู้ อ่า อัน อัน อันนี้ เอา เอานี้เอาสัก อ่า หน่วยสิบร้อย เดี๋ยว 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 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นับ นี่ เลือดก็สัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นับ นี่ อะไรประมาณนี้ คุณตีเลยเฮีย กูจะแฮกแบบนี้นะมึงเอ้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอเค ไอ้เฮียนี่มันแค่ห้าไอ้สัตว์ โอ้ยมี regen ด้วยว่ะ regen ทีละสามโคตรกาก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอเค regen ทีนี้แหละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอเค อึบ อึบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอเค เอาประมาณนี้แหละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่า ประมาณนี้แหละครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่า โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอเค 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 อันนี้พวกแบบเกาะนะ walk speed เหรอ speed การเดิน กูไม่เอาเยอะแล้วได้ไหม เดี๋ยวกูคิดไม่ออกแล้ว กูเป็นยังไง อันนี้คือ sword damage นะครับ นี่ อันนี้คือ sword damage โคตรจะพิธีหารสำคัญสำหรับอันนี้ใช่ป่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดโง่ เอาซะแบบนี้ โอเคนะครับ เสร็จแล้วครับ นะ ถ้าคุณกดอันนี้เลยนะครับ ใช่นะครับ ไป เข้า Block Story Premium กันเลย เข้า Block Story Premium กันเลย โอเคโอเค นี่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 โยโยเยดูหน้าดิแม่งโคตรน่ารำคาญครับตัวกูเตะแม่งเลยฮะ โอ้ย กดผิด มึงจะมาอะไรพอดีขนาดนั้นนะครับ เออ โอ้เสียงมาแต่ไกลนะครับ โอเค อ่า อันไหน อัน อันนี้ใช่ไหมที่เราสร้างใหม่ โอเค อันนี้เราสร้างใหม่ครับ โอเค โอเค มีแบบนี้ด้วยนะ โอเค นะ นี่ครับ ดูเลเวลแล้วครับ นี่แค่นี้ก็เลเวลแล้วครับ ดูดิ เออ นี่ครับ ดีดูเลเวลครับ ดูเลเวลครับ สองร้อยแล้ว เยนะครับ โอเยเลยนะครับ โอเยครับ เนอะ แมงมุม กูเกลียดมึงเราเล่นเราเล่น กูมีสัตว์เลี้ยงเป็นแมงมุมตัวเท่าควายเลยนะ เป้งๆ นี่เป็นไง งงดิ อัพสักหนึ่ง อัพสักหนึ่ง เออ เฮ้ย ความเสียหายดาบทำไม ทำไมความเสียหายดาบ ก็เกิดการบั๊กเกิดขึ้นครับ งั้นแปลว่าคุณไปปรับเองเลยกันครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วย